ฮะ น้องพิม ทำเอวมันเด้งหน่อยเร็ว เอวมันเด้ง เออ เอวมันเด้ง โอ้ เอวมันเด้ง
ผู้ใดวะ
เออ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เอาดากเด้งให้ดูหน่อย ไหน ไหน ไหนดากเด้ง ไหนดากเหมียวเหมียวมันดากเด้งยังไง เหมียวเหมียวดากเด้ง โอ้ ดากเด้ง อีเหมียวมันดากเด้งบ่ลูก เหมียว เหมียวมันตูดเด้งๆ บ่ ไอเหมียวเหนื่อยไหม เหมียวเหมียว ไอเหมียวนอนเบิ่งหมอลำ นอนฟังหมอลำบ่ อ่ะ เหมียวนอนฟังหมอลำเด้อ เหมียว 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 อย่าเล่นเหนื่อยหลาย นางน้อยมันไอ โอ้ย ใช้ไฟไหม้ โอ้ แม่แม่ไฟไหม้ โอ้ ไปบอกแม่แม่ไฟไหม้ ผุ่นไฟไหม้ แม่นหยัง กลัว กลัวบ่ กลัวไฟไหม้บ่ พอพอไฟไหม้ พอพอไฟไหม้ ไผจูด ไผจูด ไปบ่ ไปกินข้าวก่อนบ่ ค่อยมาใหม่ เออ บ่เอาก็ขึ้นไป คันบ่เอา คันบ่อยากเมียก็ขึ้นไป เฮ้ยหยัง เฮ้ยหยัง เฮ้ยหยังอีก หือ หือ ลงมาเขาสิพาเมียบ้าน ลงมาเขาสิพาเมียบ้าน บ่ลงเลย ไอแล้ว
ไปหาพ่อไป
พี่เตอร์เหนื่อยไหม เล่นตั้งแต่กี่โมงครับ เล่นตั้งแต่หัวค่ำเลย วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเลย ไม่เห็นหน้าเลยวันนี้
เอ้ยมาเอิ้นเกลไปแน่นี่เร็วๆ มาเอิ้นเกลไปเล่นน้ำแน่
<laughs>
มันศูนย์กับเป็นสิกนิก ที่ใจได้แต่สิกนิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกนิก ไผละเฮ็ดให้สิกนิก น้อยใจได้แต่สิกนิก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  มันเกลียดกันเลยสิกนิก มันศูนย์กับเป็นสิกนิก ที่ใจได้แต่สิกนิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกนิก ไผละเฮ็ดให้สิกนิก น้อยใจได้แต่สิกนิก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  โอ้ย
ไปเลยพี่เกลไม่เล่นหรอ เรียบร้อย โอ้เรียบ